เทศบาลนครนครศรีธรรมราชระดมเจ้าหน้าที่จากหลายส่วน เข้าช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 หลังยอดผู้ป่วยพุ่งสูงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ติดตามรายละเอียดในมีดีรายวันค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างรุนแรงต่อเนื่องติดต่อหลายสัปดาห์ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งจากการตรวจหาเชื้อโดยระบบ RT-PCR และระบบ ATK เฉลี่ยวันละกว่า 2,500 ถึง 3,000 ราย โดยล่าสุดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชรายงานพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ จากการตรวจหาเชื้อด้วยระบบ RT-PCR ในวันที่ 14 มีนาคม 2565 พบผู้ติดเชื้อจำนวน 1,241 ราย กระจายใน 21 อำเภอ เสียชีวิตเพิ่ม 1 ราย ทำให้มียอดผู้ป่วยยืนยันสะสมระลอกเดือนมกราคม จนถึงปัจจุบันจำนวน 34,710 ราย กำลังรักษากว่า 25,000 ราย เสียชีวิตสะสม 55 ราย โดยอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชพบผู้ติดเชื้อมากที่สุด รองลงมาคืออำเภอสิชลและอำเภอทุ่งสง หลังจากการแพร่ระบาดรุนแรงในพื้นที่เสี่ยง ในเขตชุมชนเมืองเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ซึ่งมีประชาชนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นและแออัดทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มสูง เฉลี่ยวันละประมาณ 300 กว่ารายทำให้บุคลากรของโรงพยาบาลเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ไม่เพียงพอต่อการรองรับจำนวนผู้ติดเชื้อโดยแต่ละวันมีผู้ป่วยติดเชื้อ เดินทางเข้ามาแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ซึ่งได้จัดสถานที่เฉพาะเพื่อรับเวชภัณฑ์และถุงยางชีพด้วยตัวเอง เนื่องจากเจ้าหน้าที่มีจำนวนจำกัด ไม่สามารถกระจายถุงยางชีพถึงบ้านให้ผู้ป่วยจำนวนมากได้ทัน เทศบาลนครนครศรีธรรมราชจึงต้องใช้ระบบการสื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน LINE นครซิตี้และระบบโทรศัพท์เบื้องต้นได้ระดมนักเรียนพยาบาลและเจ้าหน้าที่จากหลายส่วนมาช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง เพื่อดูแลอำนวยความสะดวกให้ประชาชนเข้าในระบบการรักษาโดยเร็วที่สุด ทั้งนี้เทศบาลนครนครศรีธรรมราชได้จัดเตรียมศูนย์ CI ของเทศบาล ซึ่งอยู่ที่หอประชุมเมืองทุ่งท่าลาดเตรียมไว้จำนวน 300 เตียง ขณะนี้ยังคงมีความพร้อมรองรับผู้ติดเชื้อได้เพียงพอ
ที่นี่โรงงานน้ำดื่มสิงห์เราปิดทุกขั้นตอนการผลิต ปิดเพื่อให้มั่นใจในความสะอาดด้วยการตรวจสอบตัวอย่างน้ำตลอดทุกชั่วโมง ปิดโอกาสการปนเปื้อนด้วยการบรรจุในเวลาอันรวดเร็ว ปิดเพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรก น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด